สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับโฟอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนก็แบบว่าอาจจะมีความเครียดอาจจะกำลังคิดจะเปลี่ยนแปลงคิดอยากจะเดินเส้นทางใหม่นะคะ เพราะว่าอาจจะด้วยแบบ เหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่มันทำให้เราแบบคือแบบไม่อยากจะอยู่จุดเดิมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้โฟมี เรื่องดีๆมาฝากนะคะ คิดจะมีแฟนต่างชาติอย่าขาด สิ่งนี้นะคะสามสิ่งนี้นะคะที่โฟอยากจะแบบว่านำมาแชร์แล้วก็นำมาแบ่งปันกับสาวๆสายฝอที่คิดจะเดินเส้นทางนี้นะคะนี้นะคะโฟมีสามสิ่งที่อยากจะมาฝากสาวๆนะคะว่าถ้าคิดจะมีแฟนต่างชาติอย่าขาดสิ่งนี้หนึ่งเลยคือเรื่องของการเริ่มต้นวางแผนชีวิตเออทำไมโฟถึงจะแบบว่าชอบพูดแต่เรื่องของการวางแผนชีวิตเรื่องของเป้าหมายอะไรต่างๆคือฉันจะมีสามีนะฉันจะหาผัวฝรั่งนะอะไรเงี้ยฉันจะต้องมาเริ่มวางแผนชีวิตโฟอยากจะบอกงี้ค่ะว่าคือเราวางแผนชีวิตให้กับตัวเราเองก่อนพูดง่ายๆเลยนะคะ ว่าคิดไปถึงแบบว่าคือแผนเกษียณให้กับตัวเองเลยอะว่าคือคือชีวิตเราเนี่ย เรา จะเกษียณตัวเองเมื่อไหร่ นะ หมายถึงการวางแผนในทุกๆเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพการเงินการงานสิ่งที่คือพูดง่ายว่าเราจัดระเบียบให้กับชีวิตตัวเราเองในจุดที่เรากำลังยืนอยู่ในทุกวันนี้นะคะก่อนเป็นอันดับแรกอันนี้เดี๋ยวจะขอพูดสั้นๆนะคะเพราะเรื่องของการวางแผนชีวิตมันมันมีสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยแต่ว่าวันนี้จะพูดให้พวกเรามองเห็นภาพว่าถ้าคิดจะมีแฟนต่างชาติเราเราอย่าขาดสิ่งนี้นะการจัดการชีวิตตัวเองให้เรามีความสมดุลในทุกเรื่องเพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยนะคะ เอ่อ มองเห็นชีวิตของตัวเองอะชัดเจนนะคะเราจัดสมดุลให้กับตัวเอง ให้กับชีวิตตัวเองได้มากเท่าไหร่นะคะมันจะทำให้เราชัดเจนกับสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นนะคะมันจะทำให้เราแบบคือมองเห็นว่าเราชอบผู้ชายแบบไหนลักษณะผู้ชายที่เราต้องการเป็นยังไงคู่ชีวิตของเราจะเป็นแบบไหนแต่งงานไปแล้วเราจะทำอะไรคือเรามองเห็นว่าฉันจะเกษียณอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยฉันต้องมีเงินเท่าไหร่จะต้องหาเงินเท่าไหร่ฉันจะถึงจะสามารถเกษียณได้ในช่วงอายุห้าสิบปีห้าสิบห้าปีหรือหกสิบปีอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเราเริ่มต้นที่จะหาแฟนฝรั่งตอนสี่สิบ เราคิดจะเกษียณในในแบบในอีกยี่สิบปีนะคะอ่ามันจะทำให้เรามองเห็นว่า เราจะต้องมีเงินเท่าไหร่เราจะทำงานอะไรถ้าเราไปอยู่ต่างประเทศแล้วเราจะทำอาชีพอะไรเราถึงจะหาเงินได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะทำให้เราแบบมองภาพชีวิตของเราออกนะคะพูดง่ายๆเลยแล้วมันจะทำให้เรานะสามารถที่จะแบบคือคัดคนที่ใช่เข้ามา ในชีวิตเราอะได้อย่างเหมาะสม แต่ถ้าเราไม่มองไม่จัดการอะไรเลย มันก็จะทำให้เราเดินไปแบบสเปะสปะนะคะ คลำทางไปอย่างนั้นนะมองไม่เห็นทางนะคะ ข้อที่สองเลยนะคะ สิ่งที่โฟอยากจะแนะนำก็คือว่าให้เรามองภาพการใช้ชีวิตต่างแดนให้ชัด คือพูดง่ายๆนะคะ การที่เราเริ่มต้นแต่แชทหาแฟนฝรั่งน่ะ คือ ถ้าเราลองจินตนาการภาพชีวิตของเราว่า ถ้าฉัน เราแชทกับฝรั่งยังไงเราก็ต้องไปอยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนจะต้องไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ จำลองภาพมันจำลองภาพชีวิตตัวเราอะว่าถ้าเราไปอยู่ต่างประเทศอะชีวิตเราจะเป็นยังไงลองหลับตาแล้วก็แบบลองมองภาพตัวเองนะอยู่ในประเทศนั้นประเทศนี้ไม่สำคัญนะคะคือเราเรามองให้เห็นภาพรวมก่อนว่าเราไปอยู่ต่างต่างแดนเนี่ยเราจะทำอะไรนะคะมันเหมือนกับพูดง่ายๆนะมันเหมือนกับเราอะจะเริ่มต้น ลงมือทำธุรกิจเปิดธุรกิจอะไรสักอย่างมันก็ต้องเขียน business model ขึ้นมาอันเนี้ยมันมันสิ่งที่โฟได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะจากการที่โฟมาทำธุรกิจคือมันมันเหมือนมันเหมือนกับการใช้ชีวิตเลยค่ะว่า เราจะเปิดร้านอะไรสักร้านหนึ่งนะคะเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันประสบความสำเร็จสิ่งที่เราจะต้องเริ่มต้นลงมือทำคือเขาให้เราเขียนภาพ ธุรกิจ ให้เราเขียน business model ออกมาเหมือนกันเวลาเราจะมีแฟนฝรั่งเราจะแชทหาแฟนต่างชาติเรามองเรามองภาพตัวเราอะใน ว่าถ้าเราไปอยู่เมืองนอกเราจะทำอะไรเราจะทำงานอะไรเราจะทำธุรกิจอะไรนะคะจำลองภาพตรงนี้ออกมาเพราะว่า ถ้าเรามองเห็นภาพรวมๆเป็นเป็นภาพที่มันอาจจะยังไม่ได้ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะคะว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนอยู่กับใครอะไรเงี้ยแต่มันจะพอเราเห็นภาพปุ๊บแบบมันจะทำให้เราพอเราจะลงมือแชทนะคะ พูดง่ายๆอ่ะสมมุตินะสมมุติว่าเรามองภาพตัวเราว่าเราไปอยู่ต่างประเทศเราตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นเลยว่าฉันจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจฉันอยากจะทำธุรกิจนะคะพอเรามองภาพตัวเองวาดภาพตัวเองไว้แบบนี้แล้วพอเราไปแชทปุ๊บเนี่ย เราก็จะมองหาแบบว่า search หาผู้ชายที่แบบเออเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าเราอยากจะคุยกับคนที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะเพราะเราอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวนะคะอันนี้คือแบบให้ให้เรามองเห็นตัวอย่างนะคะว่าคือสิ่งที่เราอย่าขาดเวลาที่เราคิดจะมีแฟนต่างชาติคือการนอกจากการเริ่มต้นวางแผน ชีวิตวางแผนเกษียณให้กับตัวเองแล้วเนี่ยก็คือการมองภาพ ตัวเราเวลาที่เราไปอยู่ต่างประเทศมันจะทำให้เรามองเห็นเส้นทางในการแชทได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะสามเลยข้อสุดท้ายก็คือการลงมือแชทอย่างมีสติค่ะทุกคนคือว่าเมื่อทุกอย่างแบบชัดเจนแล้วเมื่อเรามองเห็นภาพชีวิตของเราชัดเจนแล้วเนี่ยนะคะลงมือแชทอย่างมีสติคือว่าทุกช่วงเวลาในการแชทนะคะให้เราพยายามทบทวนเป้าหมายชีวิตของเรานะคะทบทวนเป้าหมายชีวิตของเราคือหนึ่งคือเป้าหมายการเกษียณของเราแผนชีวิตของเรานะคะ ภาพที่เราเห็นตัวเองในอยู่ในเมืองนอกเนี่ยนะคะมันจะทำให้เราคือแชทไปอย่างมีสติแล้วก็ อ่ามันจะช่วยพยุงทำให้เราแบบว่าคือไม่ไม่ไขว้เขวเออไม่ไขว้เขวไป ออกนอกลู่นอกทางคือ ถ้าเราต้องการที่จะแต่งงานเจอคนที่แบบว่าคือจะใช้ชีวิตด้วยกันนะคะแบบคนเราอยากจะเจอคนที่จริงจังแต่พอเราแชทไปเจอแบบเออผู้ชายที่คุยเรื่องอ่าถามแต่เรื่องแชทเรื่องเซ็กอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่ได้มีแบบว่าคือคำถามหรือว่า topic ที่คุยกับเราแบบจริงจังในเรื่องของชีวิตในเรื่องของแบบเป้าหมายชีวิตในเรื่องของการที่อยากจะมี relationship ที่จริงจังอะไรเงี้ยนะคะอ่ามันจะทำให้เราไม่เสียเวลาคือแชทไปโดยที่แบบว่าไม่ได้รู้เป้าหมายนะคะถ้าเรานะคะเป็นคนที่แบบว่าคือมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนนะคะเวลาที่เราแชทเนี่ยเราก็จะคุยแต่เรื่องที่มันชัดเจนเราจะคุยแต่เรื่องเป้าหมายชีวิตเราจะรู้ว่าเราจะตั้งคำถามผู้ชายคนนี้ยังไงมันถึงจะทำให้เรารู้ว่าเขาต้องการอะไรเขาเนี่ยก็คือแบบ in the same page กับเราหรือเปล่าคือเขาอะมีเป้าหมายที่สอดคล้องกับเราหรือเปล่ามีเป้าหมายในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยสอดคล้องกับเราไหมมันก็จะทำให้เราแบบไม่เขวแล้วก็ไม่เสียเวลาในการในการแชทกว่าจะเจอคนที่แบบ ต้องการสิ่งเดียวกันชอบในสิ่งเดียวกันอะไรอย่างนี้นะคะก็วันนี้โฟเอานำมาฝากนะคะว่าว่าสามข้อนะคะถ้าคิดจะมีแฟนต่างชาติอย่าขาดสามสิ่งนี้นะคะก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับสาวๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนี้นะคะโฟขอประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าคือหลายคนเนี่ยก็คือถามเข้ามาในเรื่องของหนังสือ Smart Chat นะคะก็อย่างตอนนี้โฟบอกขอบอกก่อนนะคะว่าโฟไม่ได้รับ coaching ไม่มีคอร์สออนไลน์นะคะอะไรทั้งนั้นเลยแต่ว่าคือหลายคนที่ยังอยากจะได้หนังสือภาษาอังกฤษในการแชทแล้วก็หนังสือคำถามชวนคิดพิชิตใจหนุ่มต่างชาติเนี่ยก็ สามารถที่จะฝากคอมเมนต์เอาไว้นะคะหรือว่าเข้าไปในเพจได้นะคะเข้าไปสั่งซื้อในเพจได้นะเดี๋ยวโฟจะแปะลิงก์ไว้ให้ก็ซื้อหนังสือนะคะโฟแถมคอร์สให้เรียนฟรีนะคะมันมีอยู่สามคอร์สด้วยกันแต่ว่า เดี๋ยวโฟจะขอพิจารณาจาก สถานการณ์ในการแชทในในเลเวลไหนนะคะจะได้แบบว่าช่วยช่วยแนะนำแล้วก็จัดคอร์สให้ถูกนะคะนะคะก็คือถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืม กดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็กดติดตามกด subscribe ช่องของโค้ชโฟเอาไว้นะคะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบาย